เขาเรียกอะไรนะลิงลิงปิงใช่ไหม อืม นี่ ลิงปิงเปรี้ยวๆ
เที่ยวยูทูบนะ
อืม
เที่ยว เนี่ยกูเชื่อตอนนี้พวกกำลังนอนอยู่นะตื่นมาไม่เจอใครหาแล้ว ตื่นมา
จะไป มันไม่เปรี้ยวนะลิงปิงอ่ะ เออ อ่ะ
หลุดมือ
<laughs> หลุดมือ
หลุดมือไปแล้ว
เอาตายแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
เอาดีดี หายมากินดิ มาดิ เอ้ยแป๊บไม่ได้ นี่ดูหมูไหมกินเนี่ยโคตรอร่อยอ่ะไหมดูโชว์หน่อยโชว์หน่อยไหมโชว์หน่อย
ถ่าย นี่ครับ
โชว์หน่อย อื้อหือมัน
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบนะ นี่บรรยากาศของเรานะครับ บรรยากาศของเรานะครับ เป็น ลำน้ำนะครับ บรรยากาศของเรา เออ ดู หมูไม้กำลังอร่อย
อื้อหือ
มันไม่เปรี้ยวนะหวานดีนะ ใช่ น้ำจิ้มรสเด็ดด้วย
อร่อยมากครับ อร่อยตรงที่ไอ้นี่แหละพริกเกลือนี่แหละ
น้ำจิ้มนะเออ ตอนนี้เราก็ น้องๆก็มากินด้วยนะครับ เขาเรียกอะไรนะหลิงปิงใช่ไหม
โอ้
หลิงปิงเปรี้ยวๆนะครับอืมอร่อยป่ะ แต่มันไม่เปรี้ยวนะ เออดูน้อง เรามาเล่นน้ำกันนะครับ หวานเจี๊ยบเป๊ปซี่กินได้นะ หวานเปล่าหวานหรือเปรี้ยววะ
อร่อยมากเปรี้ยวครับ
นี่เดี๋ยวน้องกิน สุดยอดมาก อันนี้มาเล่นน้ำนานยังเนี่ย
เพิ่งมา
อ๋อเพิ่งมาใช่ไหม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆอีกครับขอบคุณมากครับ